สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทนายสยามชัยศรีมาศนะครับ วันนี้จะมาเล่าข้อกฎหมายเกี่ยวกับหมิ่นประมาทและการดูหมิ่นซึ่งหน้าว่ามีข้อแตกต่างอย่างไรนะครับ หมิ่นประมาทเนี่ยจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 นะครับส่วนดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 นะครับความต่างนะครับก็คือหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นการใส่ความผู้อื่นนะครับต่อบุคคลที่3นะครับทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังนะครับมีข้อแตกต่างจากการดูหมิ่นซึ่งหน้าก็คือ ดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ย เป็นการกระทำต่อผู้เสียหายโดยตรงเลยนะครับไม่มีองค์ประกอบเกี่ยวกับบุคคลที่3นะครับนะและโทษก็จะเบากว่าหมิ่นประมาทนะครับดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยโทษเบากว่าหมิ่นประมาทนะครับ นี่แหละครับก็จะทนายสยามชัยเนี่ยก็จะมาพูด พื้นๆนะครับนะเกี่ยวกับข้อกฎหมายว่ามันแตกต่างกันอย่างไรลงลึกยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกนะครับเพราะว่านี่มันเป็นคลิปสั้นนะครับ <laughs> YouTube เขาให้ทำคลิปสั้นมันก็เลยพูดไม่ครบองค์ประกอบยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ตามนะครับนะเราอย่าไปดูหมิ่น ใครอย่าไปหมิ่นประมาทใครนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ